ร์ตวิดีโอต่อ เราจะใช้ทฤษฎีของลามี่นะครับ ของลามี่ของสามเหลี่ยมแทนแรงของทฤษฎีบทแทรกลามี่ในโจทย์อย่างไรดี เอาจริงๆโจทย์ข้อนี้โจทย์ 2.4 เนี่ย น้องเห็นแล้วว่ามันคือโจทย์ข้อที่ 2.2 นั่นแหละนี่โจทย์ข้อที่ 2.2 เมื่อกี้เห็นไหม เอามุมมาคิดแบบธรรมดาได้เลยครับแตกแรงไปโอเคแต่ถ้าน้องอยากจะใช้ ตัวช่วยมันพี่ขอเรียกว่าตัวช่วยดีกว่าเนอะถ้าอยากใช้ตัวช่วยครับเราก็ต้องมารู้แล้วว่าเราจะใช้ตัวช่วยอย่างไรอันดับแรกครับลามี่ มีอะไรครับแรง กับมุมตรงข้าม ทฤษฎีบทแทรก แรง กับอะไรครับด้าน ตั้งฉาก อันดับสุดท้ายสามเหลี่ยมแทนแรง มันคือแรง กับ3ด้าน ขนานถูกปะ เนี่ยใช้ให้มันถูกอันดับที่1ครับมีแรงอะไรบ้างที่กระทำไอ้จุดตรงนี้แน่นอนครับมีแรงตึงเชือกนะฟึบแบบนี้มีแรงตึงเชือกแบบนี้มีแรงลงมาแบบนี้นะครับก้อนนี้เนาะ mg มี3แรงแล้วถูกไหม คราวนี้3แรง ถ้าเกิดน้องจะเอาตั้งฉากดูสิอีแรงเนี้ยได้ตั้งฉากกับด้านนี้ไหมตอบก่อนเลยว่ามันก็ตั้งฉากนั่นแหละแต่น้องรู้ไหมครับว่าด้านนี้มันมีค่าเท่าไหร่ น้องไม่รู้ถูกปะแสดงว่าพอไม่รู้เนี่ยก็ใช้ ทฤษฎีบทแทรกของลามี่ไม่ได้เพราะไม่รู้จักว่าอีด้านตั้งฉากมันยาวเท่าไหร่ถูกไหมดังนั้นข้อนี้จบตัดทิ้งแบบ หรือน้องจะใช้3แรงเนาะ เอาด้านที่มันขนานกันดูสิแรง mg เนี่ยมันลงมาแบบเนี้ยมีด้านไหนบ้างที่ขนานกันด้านนะพี่ขอดูด้านนะด้านที่ประกอบกันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเห็นปะไม่มีด้านไหนที่มันขนานแล้วมันลงมาแบบนี้เลยไม่มี ถ้าไม่มีก็ใช้ไม่ได้นะ แสดงว่าข้อนี้ครับถ้าเกิดน้องอยากจะใช้ น้องสามารถใช้ได้แค่ ทฤษฎีของลามี่เท่านั้น ดังนั้นการที่จะใช้ทฤษฎีของลามี่เนี่ยโอ้โหคราวนี้ความยากมันอยู่ตรงนี้เว้ยมาดูกัน พี่ขอลบแบบนี้ก่อน น้องครับ แรงที่1แรงที่2แรงที่3ลงมานะ พี่จะขอเขียนมุมละ มุมเนี้ย30 60แสดงว่ามุมนี้คือ90ถูกไหมครับมุมนี้คือ90นะ ถ้ามุมนี้90มุมถัดไป ก้อนเนี้ยถ้าน้องสังเกตดีๆมันตรงข้ามกันถูกไหมมันเยื้องกันเนี่ย แสดงว่าก้อนนี้คือ60ถูกปะ แต่60ตรงเนี้ยมันมาตั้งฉากกับ ตรงนี้ นี่ปุ๊บ60มาตั้งฉากกัน ดังนั้นครับไอ้มุมตรงข้ามก้อนนี้ จะมีค่าเท่ากับ60บวกกับ90มีค่าเป็น150เนาะ อีกอันหนึ่งครับ เห็นไหมเมื่อกี้เอาบ้าง30อยู่บน30อยู่ล่างเนาะ ก้อนนี้ก็คือตั้งฉากเนาะแสดงว่าถ้ารวมกันจริงๆครับ30รวมกับตั้งฉากก้อนนี้ของพี่จะมีค่าเป็น120องศา น้องจะได้มุมมาเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ตั้งฉาก อันนี้150อันนี้120แรงนี้ชื่อว่าแรงที่1แรงนี้ชื่อว่าแรงที่2แรงนี้คือ mg เห็นไหมครับ ว่าน้องจะต้องเอาแรงเนี่ยครับไปอยู่ด้านไปรวมกับด้านตรงข้ามของมันมุมตรงข้ามนะ mg ส่วนด้วย sin 90 จะเท่ากับเนาะ เอา t1 ก่อนละกัน t1 อยู่นี่เนาะมุมตรงข้ามคือ120 t1 ส่วนด้วย sin 120 เท่ากับ t2 หารด้วย sin 150 หารด้วย sin 150 เห็นไหมครับว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ปัญหามันคืออีมุมที่มันเกิน90องศาอ่ะเดี๋ยวพี่ขอทบทวนให้ก่อนนะ sin 90 มีค่าเป็นเลข1เลยเนาะโอเค พี่จะขอทบทวนนะครับมุมวิธีการหามุมเกิน90พี่ขอมาเขียนเล็กๆตรงนี้ละกัน ตรงไหนดีเนี่ย ขอเอาด้านบนหน่อยละกันนะเผื่อใครจะลืมนะครับพี่คิดว่าน่าจะลืมกันแล้วแหละ หาค่าไซน์คอสแทนนะครับที่มีมุมเกิน90องศาในที่นี้พี่จะมีอยู่3ขั้นตอน อันที่1วาดรูป อันที่2ครับ ยึดแกนคอส ที่ใกล้ที่สุด อันที่3ครับใส่บวกกับใส่ลบเนาะเอามาตัวอย่างนะครับ พี่จะหาไซน์120แล้วกันโอเคไหมวันนี้จะหาไซน์120เนาะวาดรูปกับพี่ครับ ฟืบ ฟืบแกนนี้คือแกนคอสนะครับแกนนี้คือแกนไซน์เนาะ เห็นไหมตรงนี้คือ0องศาตบขึ้นไปข้างบนคือ90องศานะครับมาฝั่งนี้คือ180ตรงนี้คือ270เนาะ ไอ้มุม120องศาเนี่ยครับ พี่สามารถเขียนมาได้แบบนี้พี่จะเริ่มจาก0เนาะ ขึ้นไปถึง90ก็ไม่ใช่พี่จะเขียนมาได้ถึงประมาณขนาดนี้โอเคไหมนี่เลย ก้อนเนี้ยทั้งหมดคือ120องศาและเนี่ยอันเนี้ยมุมจริงๆวาดรูปเสร็จ แต่คราวนี้ครับอันดับที่2พี่จะยึดแกนคอสที่ใกล้ที่สุดเห็นไหมว่าแกนคอสมันคือแกนแนวราบ แนวราบตรงนี้มันเหลืออยู่60องศาแน่นอนครับวันนี้เราจะคิด cos 60โอเคไหมไซน์120ครับเราจะคิด cos 60โอเคปะ แล้ว cos 60ของเรามันมีค่าเท่าไหร่มันมีค่าคือ1/2นั่นแหละ โอเค คราวนี้ได้แล้วนะยึดแกน cos ที่ใกล้ที่สุดเห็นไหมแกน cos ที่ใกล้ที่สุดของพี่ก็คือ60เราจะคิดว่าไอ้ โทษที แกน cos ที่ใกล้ที่สุดเราจะคิดไซน์ นี่เพราะว่าเริ่มต้นเราคิดไซน์120แต่พอยึดแกน cos ที่ใกล้ที่สุดยึดเพื่อหามุมเฉยๆนะมุมเอาไว้คิดตรงเนี้ยมุม เอาไว้คิด ตรงนี้มุมจริง อ่ะ ไซน์60ก็มีค่าเป็น รูท3ส่วน2นะครับ คราวนี้อันสุดท้ายใส่บวกลบนะ ตอนนี้เราได้รูท3ส่วน2มาแล้ว พี่ถามก่อนว่าจุดสุดท้ายอยู่ตรงเนี้ย ไซน์เราจะดูบนล่างคอสเราจะดูซ้ายขวา ไซน์เนี่ยครับอยู่บนมันเป็นบวกถูกไหม แล้ววันนี้เราก็พูดถึงไซน์ด้วยดังนั้นน่ะตรงนี้พี่จะใส่เป็นบวกนะครับก็คือบวกรูท3ส่วน2ดังนั้นไซน์120มีค่าเท่ากับรูท3ส่วน2โอเค พี่ขอไหนๆก็ทำมาแล้ว ขอทบทวนไปเลยอีกสักอันแล้วกันไซน์150เนาะเอามาไซน์150ไซน์150นะครับ อ่ะ วาดรูปกับพี่ก่อนไซน์150อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เนาะ ขึ้นมาถึงตรงนี้90เลยไปอีกสักหน่อยแล้วกันตรงนี้150เนี่ยมุมจริงคือ150เวลาคิด มุมเท่าไหร่เอ่ยยึดแกนคอสที่ใกล้ที่สุดแกนคอสคือแกนแนวนอนแสดงว่าตรงนี้เหลือ30เนาะ แสดงว่าเวลาคิดนะคิดไซน์30นะครับ ไซน์30มีค่าเท่าไหร่ มีค่า1ส่วน2เนาะไซน์30จะเท่ากับ1ส่วน2และสุดท้ายใส่บวกลบนะครับ เฮ้ยจุดสุดท้ายมันอยู่เนี่ย ไซน์ถูกไหมเราจะนับบนล่างคอสนับซ้ายขวา ดังนั้นข้อนี้ครับเราจะใส่เป็นบวก1ส่วน2โอเคดังนั้นไซน์150มีค่าเท่ากับ1ส่วน2เชื่อพี่เหอะวิธีเนี้ยถ้าน้องจำเอาไว้นะแล้วน้องใช้ให้คล่องนะตรีโกณมิติม.5 ในวิชาคณิตนะน้องสบายไปครึ่งบทเลย น้องไม่ต้องจำอะไรเลยอันเนี้ยอยากให้จำจริงๆโอเคครับแสดงว่าสรุปนะไซน์120เท่ากับรูท3ส่วน2ไซน์150เท่ากับ1ส่วน2จบไป พี่ก็แค่จะต้องกลับมาใส่ค่ามันไป mg ข้อนี้มีค่าเท่าไหร่เนี่ย mg คือ200นะ เอามา เมื่อกี้ไซน์120เรามีค่าเท่าไหร่นะรูท3ส่วน2ถูกไหมอ่ะตรงนี้พี่จะใส่รูท3ส่วน2ไซน์150ตรงนี้ก็คือ1ส่วน2โอเคปะ ก็คราวนี้ก็เกิดการจับคู่กันได้แล้วเนาะ200ครับ มีค่าเท่ากับพี่เอา2ตบขึ้นไปเนาะ2ส่วนด้วยรูท3แล้วก็ t 1เท่ากับครับเอา2ตบขึ้นไป2 t 2อ่ะคราวนี้ขั้นตอนใช้อ่ะน้องก็แค่ต้องจับคู่กับมันนะอยากหา t 2ใช่ไหม อยากหา t 2อ่ะอยากหา t 1ก่อนจับคู่นะ เท่ากับอะไรครับ200เท่ากับ2 t 1ส่วนรูท3ตรงเนี้ยก็คิดกันไปตรงนี้คิดไม่ยากเนอะเอารูท3ขึ้นไปคูณเอา2ลงไปหารโอเคหรือน้องจะจับอีกคู่หนึ่งนะก้อนนี้มี200มาแล้ว200ครับจับกับ2 t 2ก็เท่ากับ200เท่ากับ2 t 2แบบนี้นะครับ เห็นไหม t 2ก็จะเท่ากับ100ก้อนนี้ไม่ยากเนอะ โอเคนี่แหละเวลาใช้ลามี่อ่ะ เวลามันต้องทำจริงๆอ่ะมันต้องพิจารณาแบบนี้ว่าฉันจะใช้อะไรก่อน ข้อที่2ครับมาข้อนี้ไปไวหน่อยละกัน เขาบอกว่ามวลครับ10กิโลกรัมแขวนด้วยเชือก2เส้นเนาะ ยาว 1.5 แล้วก็2เมตร จุดแขวนเชือกเนี่ย ห่างกัน 2.5 เมตรเนี่ยจุดแขวนเชือกจงหาความตึงของในเส้นเชือกน้องสังเกตเห็นไหมครับว่าข้อนี้ไม่ได้บอกมุม ไม่บอกมุมนะแต่จริงๆน้องจะหามุมก็ได้นะหามุมแบบเนี้ยหามุมก็ได้แต่ข้อนี้เขาตั้งใจจะให้ใช้ทฤษฎีบทแทรกของลามี่นะครับเขาก็เลยบอกเป็นด้านมา ไอการที่เขาบอกด้านเนี่ยถ้าน้องสังเกตดีๆมาดูก่อนว่าอีสามเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมอะไรก่อน 2.5 1.5 แล้วก็2ถ้าพี่คูณ2ทั้งหมดคูณ2ทั้งหมดคูณ2ทั้งหมดมันเป็นอัตราส่วน3 4แล้วก็5ถูกไหมเนี่ย 2.5 คูณ2ได้5แสดงว่าหน้าตาแบบนี้เขาเรียกมันว่าสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมมุมฉากครับมุมนี้เป็นมุมฉากโอเค ดังนั้นตอนนี้พี่จะได้มุมเนี้ยเป็นมุมฉากก่อน ต่อไปนะ คราวนี้ครับปาก เราก็ถือว่าเราต้องลากเส้นเลยนะครับ มาช่วยพี่ลากเส้นหน่อย เส้นที่1ครับมีแรงลงมาแบบนี้แรงที่2ไปแบบนี้เนาะแรงที่3ลงมาแบบนี้ อีแรงที่มันลงมาเนี่ยฟื้นเห็นไหมลากไปตั้งฉาก กับด้านเนี่ยเห็นป่ะลากแล้วตั้งฉากกับด้านดังนั้นครับ mg ของพี่จะต้องส่วนด้วยด้านอะไรครับด้าน AB มีค่าเท่ากับแรงที่2ครับ T1 เนาะ ส่วนด้วยด้านครับเห็นไหมด้านเนี่ย T1 ของพี่เนี่ย ด้านมันตั้งฉากอยู่กับด้าน C กับ B แล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ยตั้งฉากกันอยู่แล้วเนี่ย ตั้งฉาก CB อันดับที่3ครับแรงที่2มันก็ตั้งฉากเนี่ยเห็นไหมตั้งฉากกับ AC อีกแล้วถูกปะดังนั้นตรงนี้ตั้งฉากกับ AC นี่แหละแล้วน้องก็ค่อยเอาด้านมาใส่ AB เท่าไหร่เนี่ย AB คือ 2.5 CB อ่ะ CB ก็คือ2 AC อะครับก็คือ 1.5 เนอะMG ของเรามีค่าเป็น100ถูกปะเห็นไหมมีเลขอยู่1ตัวที่เหลือน้องก็แค่จับคู่มันอีกแล้วนะครับพี่บอกเลยว่าเอาจริงๆ2ทฤษฎีอันนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องจำก็ได้นะครับ จำเพื่อเป็นตัวช่วยนะแต่ไอโจทย์ข้อถัดไปนี้แหละโจทย์ข้อนี้ยาก ข้อนี้ต้องจำหน่อยนะ มาคราวนี้ครับเขาบอกว่าอะไร คาน AB เนาะ ยาว 0.5 ไหน AB AB อยู่นี่ นี่ AB อยู่ตรงนี้ เสียบอยู่กับซอกมุมเนี่ยเสียบอยู่กับซอกมุม จุด A เสียบอยู่กับซอกมุมที่จุด A ที่ปลาย B นี่ปลาย B มีเชือก BC ผูกอยู่เนี่ยเชือก BC ผูกอยู่ ผูกติดกับกำแพงครับที่จุด C ปุ๊บ BC ยาว 2.5 เมตร 0.25 เมตร และ AC เนี่ยยาวไหนว่า AC อ่ะ AC ยาว 0.5 โอเค นำก้อน 4 กิโลกรัมมาผูกติดที่ปลาย B ดังรูป จงหาแรงตึงเชือก BC น้องครับ ข้อนี้ที่พี่บอกว่ายากคืออะไร ถ้าน้องมาดูสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมของเราเนี่ยก้อนนี้สามเหลี่ยมเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ถูกไหม นี่สามเหลี่ยมเป็นแบบนี้เนาะ ด้านนี้คือ 0.5 ด้านนี้คือ 0.25 ด้านนี้คือ 0.5 น้องครับ สมมุติว่าพี่ขอเอาเลขอะไรเข้าไปคูณดี เอาเลข 10 เข้าไปคูณแล้วกันเนาะ10 เข้าไปคูณครับ ตรงนี้กลายเป็น 5 ตรงนี้กลายเป็น 5 ตรงนี้กลายเป็น 2.5 อุ้ยเลขยังไม่ลงตัวอีกอะ ขอเอา 2 เข้าไปคูณอีกแล้วกันโอเคไหม2เข้าไปคูณ แสดงว่าตรงนี้2คูณ10พี่จะได้2คูณ5ได้10 2คูณ5ได้10 2คูณ 2.5 ได้5ครับ น้องครับ พี่อยากจะบอกว่าสามเหลี่ยมที่น้องเห็นอยู่ตรงนี้นะ10มีด้านด้านหนึ่งเป็น10ด้านด้านหนึ่งเป็น10อีกด้านเป็น5ไม่ใช่มุมฉากนะครับ น้องครับข้อนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากเด็ดขาดดังนั้นน้องไม่สามารถใช้ไซน์ cos tan เพื่อจะหามุมแต่ละอันเนี่ยน้องหามันไม่ได้นะ โจทย์ที่มักจะมานะไม่ใช่ สามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นครับหามุมไม่ได้นี่แหละ พี่เลยบอกว่าความยากมันอยู่ตรงเนี้ยดังนั้นถ้ามันหามุมไม่ได้ครับเราก็เลยต้องเริ่มใช้ตัวช่วยแล้ว ข้อนี้เรามาดูกันก่อนว่ามีแรงอะไรกระทำจุดบ้าง แรงที่1ครับเห็นไหม แรงตึงเชือกนี่แรงตึงเชือกอยู่ตรงนี้ แรงที่2ครับกระทำตรงนี้เนาะดึงลงมาแบบนี้ นี่ มันก็คือแรง mg นั่นเอง แรงที่3ครับ เดี๋ยวตรงนี้น้องจะได้ยินศัพท์นี้บ่อย คานเสียบไปที่มุม มุมก็จะดันคานกลับมาดังนั้นตรงนี้ครับจะมีแรงหนึ่งแรงดันกลับขึ้นมาชื่อว่าแรง N นะครับ โอเคเห็นไหมครับว่าตอนนี้เราจะมีอยู่3แรงแล้วเนาะ เห็นแรง mg ไหม แรง mg เนี่ยมันไม่ได้ตั้งฉากกับด้านไหนถูกปะแต่แรง mg มันขนานอยู่กับด้าน AC mg ขนานอยู่กับด้าน AC เห็นไหมเนี่ยขนานอยู่กับด้านที่ทำเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย แรงอันถัดไปครับแรงตึงเชือก มันขนานอยู่กับด้านที่มาทำสามเหลี่ยมเนี่ย ขนานอยู่กับด้าน BC ตัวนี้ขนานอยู่กับด้าน BC แรงสุดท้ายครับแรง N เห็นไหมครับว่าแรง N เนี่ยครับมันก็ขนานอยู่กับไอ้ด้านที่มันเป็นเสาอยู่เนี่ยขนานอยู่กับด้าน AB ดังนั้นครับอัตราส่วนของข้อนี้ก็คือ mg หารด้วย AC จะมีค่าเท่ากับแรงตึงเชือกหารกับ BC จะมีค่าเท่ากับแรงปฏิกิริยาหารด้วย AB แบบนี้นะครับ ข้อนี้ถามหาอะไร ข้อนี้ถามหาแรงตึงเชือกถูกปะแรงตึงเชือกคือแรง T เนาะ ดังนั้นน่ะพี่ก็มาดูแล้วว่ามีตัวเลขตัวไหนที่พี่พอจะใส่มันเข้าไปได้บ้าง ก้อนน้ำหนัก4กิโลเนาะ แสดงว่า mg ตรงนี้ครับ มีค่าเท่ากับ40ตรงนี้คือ40เนาะ AC คือเท่าไหร่ AC คือ 0.5 BC คือเท่าไหร่ BC คือ 0.25 AB คือเท่าไหร่ AB คือ 0.5 น้องครับข้อนี้ถ้าเกิดโจทย์เขาถามแค่แรงตึงเชือกน้องควรจะต้องจับคู่นี้มารวมกันถูกไหมครับเพราะมันเป็นตัวเลขกับตัวเลขแล้วมีตัวแปรอยู่ตัวเดียวเนาะ ดังนั้นข้อนี้ครับพี่ควรจะต้องใช้เป็น40ส่วนด้วย 0.5 เท่ากับตัว t เนาะหารด้วย 0.25 ใช้ได้แบบเดียวเลยนะ เอาย้ายขึ้นไปครับ40หารด้วย 0.5 เนอะคูณกับ 0.25 เท่ากับแรงตึงเชือกก้อนนี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการคิดเลขยากนะพี่ขอคูณเท่าไหร่ดีคูณ100แล้วกันนะขอคูณ100ทั้งบนและล่างเนอะตรงนี้จะได้เป็น25ตรงนี้ก็จะได้เป็น50ถูกไหม25 1 25 25 2 50แสดงว่า40ตัดกับ2เหลือแค่20ดังนั้นก้อนนี้ครับแรงตึงเชือกจะมีค่าเท่ากับ20นิวตันนะครับ นี่แหละ เป็นทั้งหมดของวันนี้ก่อนเนาะ สัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำไอ้โจทย์แบบลักษณะอื่นๆบ้างเนาะ เนี่ยพี่บอกให้เลยว่าข้อ 2.9 เนี่ยไฮไลท์เลยอะข้อเนี้ยได้สอบแน่นอนข้อ 2.9 วันนี้ ฉุกละหุกไปหน่อยว่ะไม่คิดว่าจะ <laughs> คิดว่าเป็นออนไลน์กัน อ่ะน้องๆครับถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะต้องบอกก่อนเลยว่า ฟังดีๆนะเดี๋ยวพี่จะต้องตั้ง Google Classroom มาใหม่อ่ะพี่ไม่อยากให้ปนกับของเทอมหนึ่งเพราะว่า มันค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวเวลาหามันหายากนึกออกไหมหายากเดี๋ยวพี่จะตั้ง Google Classroom นะว่าเป็นม.4 เทอม2นะครับ เทอม2ม.4 เทอม2ครับแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาคลิปแล้วก็เอาเอกสารไปแปะไว้ให้ในนั้นเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวพี่เอาลิงก์ไปให้โอเคพี่ถามก่อนวันนี้มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย อ่ะถ้าไม่มีใครสงสัยนะครับงั้นสัปดาห์หน้าวันจันทร์เจอกันในออนไลน์นะเจอกันในออนไลน์โอเควันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะเลยยังไม่ได้เมาด้วยกันเลยอะ <laughs> โอเคน้องๆครับถ้างั้นวันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายจ้า